สวัสดีค่ะ2 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ว่างหันเลยปิดเสียงไว้บ่แม่นหยังดอกเสียงอั่นเขามาขาย ต้นไม้ต้นหยังเสียงดังแรงโพดก็เลยปิดพี่น้องเอ้ย เอ๊ะเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดรูปลักษณ์ใหม่เนาะของพี่ยู จั่งซี้ก็สิเฮ็ดได้เดี๋ยวนี้ต้องมาเปิดการมองเห็นก่อนเด้พี่น้อง ต้องมาเปิดการมองเห็นสาธารณะซะก่อน อันมาอีกหน้าหนึ่งแต่กี้บ่เป็นจั่งซี้เดะ เดี๋ยวนี้คือเปลี่ยนแปลงใหม่เนาะ โอ้ยนำก็สิบ่ทัน พี่ยูเปลี่ยนแปลงระบบ ผู้ใดเป็นบ่พี่น้องผู้ข้าคือเป็นอยู่นี่ จากตั้งแต่กี้เปิดมาคือเฮ็ดบับๆโลดบัดนี้เปลี่ยนแปลงระบบใหม่แล้วบัดนี้พี่ยู เปลี่ยนแปลงระบบใหม่5 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์รัวๆนะ บ่ทันอาบน้ำอยู่เดี๋ยวเจ้านายก็สิเอิ้นอีกล่ะ ปวดหัวเข่าไปก็สิบ่ทันเพิ่นเอิ้นลางเทื่อ ปวดหัวเข่าแรงแรงพี่น้องหวัดดีค่ะ6 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อผู้ข้าปวดหัวเข่า เป็นโรคหัวเข่าเสื่อม ยามเขาเอิ้นก็บ่ทันใจเขาแล้วเขาร้องว่าซั้น บ่ทันใจดอกพี่น้องผู้ข้าปวดขาแรง บ่สิย่างคือผู้อื่นก็บ่ได้ลุกขึ้นแล้วต้องตั้งให้ขาอั่น เหยียดเส้นเหยียดสายขึ้นได้ซะก่อน ปานกันกับเขาเอิ้นตั้งไข่ล่ะพี่น้องเอ้ย คันลุกขึ้นแล้วก้าวหนีบ่ได้เลยล้มเลยเดะพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ใดสิมาดูแลเราเดะบัดนี้ เพราะว่าเจ้าของหัวเข่าบ่ดี สิก้าวแต่ละเที่ยต้องระมัดระวังขนาดหนักเลยปวดหัวเข่าคุมื้อนี้ ห่าลางเที่ยปวดมาคักคักกินยาพารายังบ่เซาปวด ปวดหัวเข่าแรง ขอบคุณเด้อ4 ล้านดวงใจพี่น้องเอ้ยขอบคุณเด้อขอบคุณ ทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ สวัสดีค่ะผู้กองขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ เว้าใน Google สวัสดีค่ะปานใดก็ได้แต่ดีซื่อๆ Google อันนี้ขยายตัวหนังสือใหญ่ๆ พี่น้อง เพิ่นมองบ่ค่อยเห็นตัวหนังสือ ขนาดใส่แว่นอยู่มองบ่ค่อยเห็นแหม ตัวหนังสือต้องขยายตัวใหญ่ บ่ซั้นบ่เห็นหุ่งเห็นเฮียงเลย ขนาดใส่แว่นอยู่ปานใดก็ได้ ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ โอ้ย หาว สายปานใดก็ยังสิหาวอยู่ สายปานใดยังหาวงาบๆ อยู่ ว้าว 14 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง อยู่จังหวัดหยังน้อนะ โอ้ อยู่จังหวัดอุดร ตอนนี้อยู่กรุงเทพฯ สวัสดีค่ะ 14 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง โอ้ย ดีใจพี่น้องมาให้เป็นกำลังแรงใจ เว้าต่อเนื่องก็บ่ได้ ข้อยหอบมื้อนี้ อาการหอบข้อยกำเริบ ข้อยเซา สวัสดีค่ะ 14 ล้านดวงใจ ขอบคุณ ว้าว 16 ล้านดวงใจแล้วพี่น้องเอ้ย 16 ล้านดวงใจแล้ว 16 ล้านดวงใจแล้ว ฟ้าวอันนี้ก่อน ได้ 16 ล้านดวงใจแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย 16 ล้านดวงใจแล้ว 16 ล้านดวงใจแล้วพี่น้อง ขอบคุณ 13 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง นี่ใส่ละ เฮ็ดอันนี้จะเข้ากัน อ๋อ บ่แม่น กดผิด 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 กดผิด